ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมาเฉลยในการตอบในสิ่งที่ได้ถามไปว่า เส้นอาทิตย์ที่เป็นลักษณะ ตามนี้นะตามตัวอย่างนี้นะครับเนี่ย ที่เป็นขยุกขยักยุกยิกยุมยิมเลยนะ ว่าใครตอบได้ถูกได้ใกล้เคียงมากที่สุดจะดูฟรีให้หนึ่งคนนะครับ ทีนี้ไปดูคอมเมนต์ในเพจชุมชนนะครับว่ามีใครตอบได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ อันนี้คือเพจชุมชนนะครับ ทีนี้มาดูคนที่คอมเมนต์ไว้นะ ว่ามีใครตอบ ไว้บ้างนะครับ ที่ดูดูมานะก็มีอยู่ประมาณ สองสาม คนคือผมก็ไปดูมาแล้วแหละก็เข้ามาอ่านไป สองสาม รอบแล้วแหละนะครับ ว่ามีใครบ้างนะ อ่าคนนี้แหละมีคนหนึ่งแล้วเนี่ย เข้าเข้าเข้าข่ายตอบไปเข้าข่ายนะครับ ก็คือคนนี้นะเนี่ย คนนี้เลยนะครับ ที่ดูเข้าข่าย ส่วนส่วนที่เหลือก็ก็ตอบได้ดีนะ ส่วนโดยส่วนมากนะเพียงแต่ว่า ให้รายละเอียดมาน้อยเกินไป นะให้รายละเอียดมาน้อยเกินไป อ๋อมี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 ท่านหนึ่งสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะ ที่บอกว่าอยากอยากดูมือขวาหรืออะไรนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมือขวาเขาเลยว่า มันมันเป็นยังไงมือขวานี่โล่งๆนะไม่ค่อยมีอะไรเส้นมาก เนี่ยมือขวาเห็นไหมครับในมือขวาเห็นไหม ค่อนข้างจะดูโล่งๆซะด้วยซ้ำ มันก็มี ในเส้นในเส้นบนเนินอาทิตย์เนี่ย มีไหมมันก็มีเส้นตั้งจากเส้นหัวใจขึ้นมา อ่อนช้อยนิดนึง มีลักษณะอ่อนช้อยแล้วก็จะมีเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่ง วิ่งมาลักษณะ วิ่งมาลักษณะแบบนี้แหละโค้งเข้าหาตัวนี้ นอกนั้นก็จะเป็นเส้นมาอยู่อยู่ตรงนี้นะที่เหลือก็จะเป็นลักษณะ เส้น ไม่ปฏิปต่อกันลงลงในช่องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะมาลักษณะแบบนี้แหละนะ นี่มือขวาเราเห็นไหมเส้นไม่มีอะไรเยอะนะ นะหลายๆท่านก็ตอบมาให้เหตุผลมาก็ก็โอเคนะครับแต่ว่ามันน้อยเกินไปนะ อ่าเส้นกระจายกระจายลอยๆเนี่ย อันนี้อันนี้ก็ตอบเข้าเข้าข่ายแต่ว่ามันน้อยเกินไป อันนี้ปเป็นนักต้มตุ๋นเนี่ยโอ้ เพราะอันนี้หนักเลยเนี่ย อันนี้หนักเลยนะ ไม่ไม่เข้าข่ายเลยนะ คือมือที่ให้ดูนะก็เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศ มาทำงานอยู่ที่ เดนมาร์กนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิด นี่อีกคนหนึ่งที่ดูเข้าข่ายเหมือนกันนะก็มีประมาณนี้เนี่ยคนนี้ คนที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับคนนี้ ก็มีนี่แหละมีมีคุณธีรยุทธ์ด้วยแล้วก็คุณนี้ด้วย แต่เมื่อไปพิจารณาแล้ว นะ ก็เลย ให้คนที่อยู่ข้างบนนี้นะครับเนี่ยก็เลยจะให้คนที่อยู่ข้างบนนี้นะ นี่คือคนนี้นะครับที่ จะดูฟรีให้หนึ่งคนนะครับ แต่คุณต้องไป ไอ้นั่นนะ ไปอะไรล่ะ ไปที่เพจนะครับเพจลายมือตัวเลขนะครับ นี่นะครับสำหรับคนนี้นะเนี่ย นี่นะครับคนนี้นะ ชื่อนี่นะ ไปคอมเมนต์ เอ้ยไม่ใช่ ไปส่งภาพไปส่งภาพไว้นะครับทักผมเข้าไปในเพจนะครับ เพจตัวไหนเดี๋ยวมาดูเพจนะ ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย มันจะชื่อลายมือตัวเลขอีกตัวหนึ่งมหัศจรรย์ลายมือตัวเลขนะครับ มันมีอยู่สองเพจทีแรกก็จะตั้งใจจะทำตัวเดียวแหละแต่มัน ผิดพลาดแบบตัวนั้น งูปลาปลาไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็มั่วๆมามันก็เลยได้มาสองเพจนะ ก็ตามนี้นะครับ นี่ก็คือ มาตรงนี้เลยนะ เนี่ย ให้มาลงรูปไว้ในเพจตัวนี้นะครับ ให้มาลงรูปไว้แล้วก็ ถ่ายภาพมาให้ชัดๆลงวันเดือนปีเกิดเอาไว้ด้วยนะครับ อืมมันจะได้รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับคู่ที่โชคดีนะครับ ก็ให้ทักมาในเพจนะครับ โอกาสหน้าก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะ มา สนุกร่วมสนุกอีกนะครับ อาจสิแจกทองแจกเสืออยู่ <laughs> ท่องยังล่ะที่ท่องม่วน ขนมทองม้วน ก็ประมาณนี้นะอ่าใครที่โชคดีก็ นั่นแหละทำตามที่บอกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ และก็เสมอไปนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ มีผู้ลางคนเพิ่นถามมาว่าเบิ่งฟรีดูฟรีไหมคะ คืออันนี้เว้าตรงๆเนาะ เฮ้ยก็บ่ฟรีล่ะครับ ถ้าเบิ่งฟรีก็จักสิกินสิอยากอิหยังล่ะผู้ขาก็ได้ นะเลี้ยงหลานอีกสามคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อีก มันก็เลยฟรีบ่ได้ครับนะ <laughs> ค่าน้ำก็แพงค่าไฟก็แพงค่ากับข้าวก็แพงมีแต่แนวแพงๆดีแต่ยังบ่ได้เช่าบ้านอยู่ตั้งแต่ผมอ่ะ อ่า <laughs> นอกนั้นจ่ายเบิด นะ ก็เลยสรุปว่าบ่ได้เบิ่งฟรีนะครับก็เลย อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นการอธิบายบอก สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ในคลิปนี้นะครับ